บ้างเนี่ย
อืม
คุณคงไม่ได้หมายถึงยายจำลองมั้ง
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
คงไม่หรอกผมเชื่อว่าเขาเป็นคนดีเชื่อว่าเขาเป็นคนดีอยู่แต่จริงๆคนบ้านเดียวกัน ยายแกก็แก่มากแล้ว จริงไหมฮะยายจำลองก็50
ค่ะ
กว่าเนาะ
ค่ะ
จริงๆถ้าพูดก็คือก็ถือว่าอายุมากแล้วล่ะเนาะ แล้วคุณดูอย่างยายจำลองเราดิว่าเป็นคน ผมเรียกว่าฟุ้งฟิ้งได้ไหม
อืม
คือ รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งบางทีไลฟ์สดเห็นไหมผมก็บอกแล้วไงเวลาฟังดูเลยแกโก๊ะโก๊ะไงก็ไม่รู้ภาษาไอ้คนกรุงเทพบอกโก๊ะโก๊ะก็คือหมายว่า มึนๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าในขณะที่ยายแก ไลฟ์สดอยู่ก็มีคนมาด่าแกเต็มเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วแกจะรู้ใครเป็นใครอ่ะไม่รู้หรอก
อืม
แต่ในเมื่อพี่อ๋อเข้าใจว่าเป็นพี่อ๋อ
อืม
พี่อ๋อเข้าใจไป ถูกไหมฮะอันนี้ยกตัวอย่างพี่อ๋อนะไม่ใช่พี่อ๋อจะมาเล่นเลยนะ คือติดปากพี่อ๋ออยู่คนเดียว แล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือผมก็ได้ทำเรื่องขอไม่ได้ทำเรื่องแจ้งขอว่าขอเลื่อนไป แต่วันไหนอย่าเพิ่งพูดดีกว่าไหม
ครับผม
เดี๋ยวมันเอิกกระเลิก
ค่ะค่ะ
ก็เลื่อนไปช่วงหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเตรียมความพร้อมให้ยายจำลองอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ไปไหนล่ะมาสิไหนอ่ะ
อยู่ในรถครับ
มาสิออกมาได้แล้ว
อยู่ไหนแล้วล่ะ
ไม่ต้องตกใจ
เอ็มเดอร์พาไปไหนแล้ว
แหมใครจะมาอุ้มยายผมไปง่ายๆได้ไง
โจ้จ้าโจ้ โจ้
โจ
โจ้ครับ
โจ
ยายอยู่ไหนยายอ่ะ ยายจำลอง เนี่ยยายจำลองพูดอะไรนิดๆหน่อยๆไม่มีอะไร
ค่ะ
ท่านมาแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมากันเยอะงงมากัน
มาให้กำลัง
มา
มา
ใจ
เงียบ
ให้กำลังใจค่ะ
ครับ
ๆอ๋อบอกมาเงียบๆนะยายเงียบมากเลย
กำลังใจคุณยายรอง
นะ เงียบมากเลย นะไม่ต้องไปตื่นเต้นครับคดียายจำลองคดีหมิ่นประมาทครับ ไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้
อยู่ในรถน่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยครับมาเลยเราจะได้กลับกัน
ครับ
อ๋อโอเค
เราเก่ง เราอย่าลืม social distancing นะฮะอย่าลืมนะครับ
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกอะไรช่วงนี้ก็มีข่าวอะไร เกี่ยวกับผมอะไรสักอย่างว่าไปเทลุงพลไม่จริงนะครับอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อนะครับ แหมนึกว่าเสียโจ้เนี่ยเห็นเปิดประตู BM ออกมาเฮ้ย
อืม นู่นน่ะดูเข็มกระดุมไอ้กุญแจก่อนนี่โชว์กุญแจด้วย
เหรอเดี๋ยวรอแป๊บนี่เขาจะไปส่งไอ้เรื่องหลักฐานอื่นไม่เกี่ยวกับเรา มาละนะคือพูดให้แกสบายใจนิดหนึ่งเพราะแกเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรวิตกจริต
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้อีกแล้วฝากความห่วงใยถึงย่าชีด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยม
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณแทนย่าค่ะ
ขอให้คุณย่าเขา สุขภาพแข็งแรงหายไวๆอย่าไปตกใจกลัว
ค่ะ ค่ะ
โรคาพยาธิเป็นของที่คู่กับมนุษย์เราอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อเป็นก็ต้องไปรักษาแค่นั้นเอง
คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายลองครับเชิญเลยครับข้างหน้าเลยครับ
เนาะ ก็คือวันนี้ตำรวจเขาก็ยังไม่ได้ไปไหน ผมเลื่อนไปแล้วเพราะว่าให้ยายไปเตรียมตัวนิดหน่อยแต่ผมจะขอความเป็นธรรมให้ยาย ในชั้นอัยการซึ่งอัยการอาจจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องก็ได้ ถ้าอัยการสั่งไม่สั่งฟ้องก็จบ
ค่ะ
อืม
เพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยพอตำรวจท่าน เราต้องเข้าใจการทำงานตำรวจเขาว่าอึดอัดเนาะ เขาอึดอัดเบื้องต้นมีผู้เสียหายมากล่าวหาเขาก็สั่งไป นะครับแต่ผมก็ยังดูว่าลักษณะที่เกิดขึ้นกับยายจำลองมันก็ไม่ได้ หมิ่นใคร หมิ่นใครที่ไหนไม่ได้ สมมติยายจำลองด่า ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลทนายลุงอย่างเงี้ยโดนหรือเอารูปไปแขวนเนี่ยโดนแน่ แต่ เฮ้ยอ๋ออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทำไมคุณคิดว่าคุณเป็นเองคุณเองใช่ไหมคุณคิดเองใช่ไหม
เออเองไงวะ
นะเพราะฉะนั้นคือบางอย่างเราอย่าไปร้อนตัวสิ ยายเคยโดนด่าว่าอีแก่ยายแก่ใช่ไหม แต่ว่าคุณหมายถึงยายแก่อีแก่คนนี้เปล่าอ่ะใช่ไหม แล้วก็ผมเห็นใน คลิปแล้วผมดูแล้ว โอ้มีคนเข้ามาด่าแกเยอะเหมือนกันเนาะ แกเข้าใจว่าเป็นพวก เซียนเกียนฮาที่แบบเซียนเกียนเกลียนอ่ะที่มันเล่นแกอะไรเงี้ย แกก็ตอบโต้สิใช่ไหม
ค่ะ
แค่นั้นเอง เพราะนั้นทุกท่านได้สบายใจเพราะคดีนี้ยายอย่าไปเครียดจนกระทั่งกินข้าวบ่ได้เด้อ คดีเหมือนจักรีเล็กๆน้อยๆจักรียังอยู่เป็นปีเลยป่ะครับ ไอ้จักรีมาป่ะไม่มานะ
ไม่มา
ส่งกำลังใจให้
มาในคอมเมนต์
กลับบ้านเลยครับกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหม อันนี้เห็นว่าพรุ่งนี้มีข่าวดีของลุงเขาก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
ยินดีด้วยเห็นเนี่ยแกป้าแกไลฟ์สดอยู่
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
วันนั้นแกบอกคำเดียวสั้นๆ790ก็เลยไม่รู้อะไรนะ มีอะไรจะบอกกับ คนที่ห่วงใยคุณยายไหมครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนและรวมทั้ง
FC อะไรต่างๆนะ
ทนายด้วยค่ะ
ครับผมครับ
ไม่มีอะไรจะบอกดีใจ
นะครับคือไม่ต้องตื่นเต้น ไม่มีอะไร นะ จักรีมันจะตื่นเต้นไหมจักรียังไลฟ์สดทุกวันเลย จักรีนั้นหนักกว่าด้วยนะ
จักรีโพสต์ทุกวันเลยค่ะช่วงนี้
ทุกวันเลยครับนะแล้วบางทีจะหมิ่นประมาทผมหรือเปล่าไม่รู้นะจักรีนะ เอารูปทนายสมเกียรติไปแขวนกับลุงพลแล้วไปพูดถึงเรื่องนั้นนะผมจริงๆผมไม่อนุญาตนะ มีเห็นคลิปไหม
เนี่ย
มีรูปผมกับลุงพลแล้วก็พูดวิจารณ์เองเลยวิเคราะห์นักข่าวเซเลบ ของสำนักข่าวหัวเฉียวเลยนะ
ใช่ค่ะพี่
จริงๆบางอย่างอย่าเอารูปขึ้นไปแขวนเวลาเป็นยูทูบเบอร์จะพูดอะไรอย่าเอารูปแขวน มี YouTube บางช่องผมไม่รู้ว่าช่องไหนแต่ถ้าเอารูปท่านหัวหน้าอัยการไปแขวนเอาลบออก
ได้เลย
ลบออก อย่าใส่ข้อความลงหน้าท่าน
อืม
เผื่อท่านไม่พอใจขึ้นมาผมไม่เคยพูดอย่างนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเดือดร้อน ลบทิ้ง ถึงแม้เราไม่ได้บอกว่าท่านพูดหรอกเราวิเคราะห์จากการที่ท่านมายืนอยู่หน้าสำนักอัยการ ลบทิ้ง นะครับการแขวนรูปส่วนใหญ่จะโดน อย่าแขวนรูป ไม่จำเป็นอย่าแขวนรูป นะ พยายามใช้เป็นประโยคที่อย่าไปกล่าวหาใคร นะครับถ้าแขวนรูปเมื่อไหร่เต็ม ต่อให้ไปพูดชื่อเล่นผม
อืม
ไอ้ทนายอีคิวแต่รูปผมอยู่ข้างบนเลยชัดเจน
อ่า ครับ
ทำให้ผู้ที่อ่านเข้าใจว่าอย่างนั้นว่าเป็นผม
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าทำ
ครับ
พี่น้องถ้าทุกคนอยากเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าทำร้ายตัวเองอ่ะ จริงไหมเราเป็นยูทูบเบอร์เพราะเราต้องการรายได้ต้องการเสนอข่าวความจริง
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อยากเป็นนักข่าว แต่ถ้าเสนอข่าวแล้วทำร้ายตัวเองอย่าไปทำ เชื่อผมสิ เนี่ยขนาดไล่นิดเดียวยังโดนหมิ่นประมาทเลยดูดิ แต่ยังฝากไปถึงผู้กรณีนะครับว่ายังไงก็เห็นแก่ คนบ้านเดียวกัน เห็นแก่การที่เขาเป็นผู้อาวุโสแล้วจริงๆถ้าดูจริงๆยายก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย นะครับบางทีคุณอาจจะเข้าใจว่าเป็นคุณแต่คดีมันยอมความได้ ถ้าพอจะกรุณานะครับ หรือติดต่อผ่านทนายสมเกียรติก็ได้ผมพร้อมจะคุยด้วยแล้วก็หาทางออกร่วมกับทางตำรวจดู เพราะคดีเหล่านี้มันเป็นคดีที่ลกศาล
อืม
นะครับ ถ้าคิดจะทำบุญทำตอนนี้เลย คนเราทำบุญโดยตรงเนี้ยทำได้เลย คือเมื่อหายโกรธแล้ว นะครับแล้วเข้าใจกันแล้วก็สามารถติดต่อมาถอนอะไรกันได้ นะครับอย่าไปให้มันลามออกไปจนเหมือนไฟลามทุ่งเลยครับ เนี่ยเห็นใจเขาก็อายุมากด้วยแล้วก็ ความรู้ก็ไม่ค่อยมีอะไร นี่รู้จักกับแม่เขาด้วยป่ะ
แม่เขารู้จัก
รู้จักกันดีก็เหมือนกันแค่เหมือนกับ
ก็คุยกันทุกวันนะ
เห็นไหมสนิทกัน คืออยากจะฝากไปถึงน้องว่ายังไงก็ถ้าลอมชอมกันได้ก็ลอมชอม นะครับ นะคดีแค่ตกเป็นผู้ต้องหามันยังไม่ได้พิสูจน์ว่าใครผิดใครถูกนะครับ นะฮะเนาะไม่ยายเนาะคุณยายก็หมายเรียกยายจำลอง
เรียกว่ายายอืม
พี่จำลอง นะคือก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ห่วงใยเนาะ
ขอบคุณ
FC ห่วงใยแล้วก็ไม่มีอะไรวันนี้กลับ
นะคะขอบคุณ
สมเกียรติ